ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
แล้วเวลาขับขับดีๆนะพี่ มัน
ห้ามไปทะเลาะวิวาทกับใครใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าขับรถโกคาร์ทดีๆว่ามันขับยากนะ ไป ค่อยๆนะ เร็วๆหน่อยค่ะ นี่เต่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่นึกว่ารถขายฝรั่งดองเร็ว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  เร็วเร็วเลยนี่รถเต่าหรือเปล่าเนี่ย มาเดี๋ยวรอบนี้ขับเร็วๆเดี๋ยวหนูขับตามนะโย่ ไปเลย let's go
เฮ้ย
นั่นแน่ เฮ้ยไม่อยู่
อะไรพี่
ตั๊กแตน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ยังไง
ทำไมแกไม่บอกพี่
เออ
ทำไมไม่พูดว่ามีนี่นั่นนั่นนั่น
แล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วเมื่อเมื่อ
อะไร ไปเจอกันได้ยังไง
ไม่กี่วันนี้พี่เห็นลงอินสตาแกรมมีจดทะเบียนสมรสทำไมทำไมไม่บอกไม่มีใครรู้เหรอ
ใช่ใช่ไหมจริงใช่ไหม จริงใช่ไหม เป็นแฟนกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงแล้ว
เมื่อไหร่ไปจีบ
เดี๋ยวพี่
แกรู้ไหมแกจดตอนแกจดเนี่ยแกรู้ไหมใครเป็น
กันได้ยังไงมันอยู่คนละค่าย มันอยู่คนละค่ายมันจะไปเจอ
เดี๋ยว
พยานบ้างฮะ
ที่ไหนยังไง
เดี๋ยวพี่
อะไร
อะไร
หนูขอขับรถก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตอนค่ำโอเคปะ
โอเค
ทีเดียวเลย
โอเคโอเคโอเคเออ
โอเค
แน่นะ
แล้วแล้วแล้วเมื่อไปเจอที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยคือพี่อยากรู้เมียพี่อยากรู้มากเลยคืออยากรู้ว่าแกไปเจอ
เดี๋ยวก็น้องมันบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โอเคอ่ะโอเค
เออ
โอเคนะ
อยากรู้มาก
นี่ พี่ดูอยู่นานแล้ว
ครับ
ลักษณะเพชรมีทักษะในการขับรถดีมาก
ยังไงคะ
พี่ขอแนะนำให้ไปเล่นสเก็ตเถอะ ได้นะไป
โอเค
ไป
เฮ้ยมันมีรถแบบขับสองคนแกจะได้ช่วยให้เขาขับเร็วขึ้น
เออขับสองคนไหม
นี่ไงขับสองคน
ไปโบกเลยไปโบกเลยไปโบกเลย
ก็ดีนะ
เดี๋ยวไปบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ขับสองคนขับสองคน
หนูว่า
เฮ้ยพี่บอกไม่ได้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวรู้แกไปบอกเขามาแกไปบอกเขามาไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแกแค่นี้แกขับสองคน ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงได้ยินในในข่าวมันว่า
ก็ ในอินสตาแกรมเขาลงโพสต์แบบถือใบจดทะเบียนสมรสอยู่งี้เลยแสดงว่าเขาแต่งงานกันแล้วสิพี่
อ่าอ่าอ่า ก็คือโดยโดยนิติกรรมเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาแล้ว
ใช่เขาเรียกนิตินัยว่า
เออ
ทางด้านกฎหมายเนี่ยเป็นสามีภรรยากันแล้ว
จ้ะ อ่าอุ้ย
มาแล้วนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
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 ดีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยคุณน้องคุณน้องคุณน้องทั้งสอง
ค่ะ
เต็มยศเลย
คุณจะไปประชุมอะไรที่ไหนนะฮะ
อ้าว
เอ้า
เออ
เดี๋ยว
ไหนบอกว่าดีมีดินดง
สภาสภายังทำไม่เสร็จเลยนะครับผม
สภายังสร้างอยู่ครับคุณ
เอาไหนบอกว่าจะพามาดินดงดินเนอร์อะไรก็แต่งก็เต็ม
พี่ตู่คะ เอาไหน
นี่นะ
เต็มเต็มอย่างนี้เลยอ่ะมาจัดเต็มเลยเนี่ย
หนูก็เข้าใจว่าที่พี่จะพาหนูไปคือเป็นโต๊ะแบบว่าสวยๆมีดินเนอร์ได้แสงเทียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อ่ะใช่หมด แต่ตอนนี้มันยังไม่ดินเนอร์เพราะมันกลางวัน
เอา
กลางวัน
เอางี้เอางี้
หนูก็นึกว่าต้อง
อ้าว
เอางี้ไม่ต้องเถียงกันถ้าอยากเย็นลงไปคุยกันในน้ำ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ งั้นต้องถอดก่อนแล้ว
นั่งนั่งคุณถอดก่อนได้ถอดก่อนได้เอา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะงั้น
ไม่ไหวนะ
ตามสบายเอาตามสบายเอาตามสะดวกสบาย
โอ้ ขออนุญาตครับขออนุญาต
ได้ได้แล้วก็อาจารย์จะถอดไหม
เออ
เอา
ไม่เป็นไรค่ะหนูหนูไม่ร้อนมาก
เอาไม่เป็นไรนะ อ่าโอเคโอเค
เอาเลย
โอ้โห
เรากันเองเรากันเอง
เออ
คุณลิงคุณรู้จักหรือยังว่าชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครอ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่า
เป็นใครพี่
เขาคือเพชรสหรัฐ
เพชรสหรัฐ
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ใช่เพชรรัสเซีย
ครับผม
ไม่ใช่
เพชรรัสเซีย
เฮ้ยทำไมทำไมชื่อเพชรสหรัฐนะ
เอ่ออย่างนี้ฮะคือคำว่าสหเจริญพาณิชย์เนี่ยจริงๆมันเป็นเป็นนามสกุลที่ผม
นามสกุลของเรา
ใช่ครับแล้วก็รัฐเนี่ย รัฐเนี่ยมาจากขามรัฐซึ่งเป็นนามสกุลคุณแม่ ก็เลยเอานามสกุลสองอันมารวมกัน
อ๋อ กลายเป็นฉายานามใน
อ๋อ
ใช่ครับ
วงการเพลง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นี่ไง
เพลงของเขา
ครับ
คันอ้ายตายสิให้นำบ่ยามอ้ายท้อปลอบบ่คนดี
อ้ายตาย
เสียหายน้ำบอ
สิให้น้ำบอก
อ่า
นี
แปลว่า
อ๋อ
่
ถ้าตายเมื่อไหร่จะเอาน้ำบ่อมาให้
อ่า
ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่เลย
่ ถ้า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 พี่ตาย
อธิบายคนอีสานอธิบาย
อืม
ถ้าพี่ตายจะเสียใจไหมจะร้องไห้ไหม
ถ้าพี่ตายเหรอ
อ่า
เออ
อันนี้แกด่าหรืออะไรตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าพี่ตายอะไรยังไง
คือประมาณเขาเรียกอะไรนะถือว่าเป็น
ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อท้อแท้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เศร้าเศร้าสร้อย อ่า
เหมือนทำอะไรไปเขาก็ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ถ้าเกิดวันหนึ่งแล้วไม่มีเราอยู่ในโลกบนโลกใบเนี้ย
เพลง อ่า
คือคุณจะเสียใจไหมจะมีน้ำตาไหมสักหยด
อืม
พี่เพชรเป็นนักร้องใช่ไหม
อะไรเงี้ย ถ้าแบบว่าเดิมทีแรกเริ่มเลยเนี่ยจะไม่ไม่ใช่นักร้องครับผมจะเป็น
นักธุรกิจ
อาจะทำงานทำงานทำธุรกิจมาก่อน
ทำธุรกิจอะไรรู้ไหม
อ่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกช็อกโกแลตมอลครับ
เอาเดี๋ยวมันจะพูดได้เอ๊ะธุรกิจอีหยัง
เกี่ยวกับช็อกโกแลตมอลครับ
ช็อกโกแลตหม้อ
หูจักบอ
ช็อกโกแลตมอลคุณจักบอก
ช็อกโกแลตหม้อคล้ายๆหนามหม้อหน่อยแหนมหม้อแหนมหม้อ
แหนมบอแมนบอแมนบอคือ
หมด
ช็อกโกแลตมอล
ก็ใช่ไงก็คล้ายแหนมหม้อไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอลต์
อืม
ไป
ช็อกโกแลตมอลต์
ไปเล่นที่อื่น
มอล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันรู้จังหวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักนะเดี๋ยวนี้มันสั่งแม้กระทั่งแฟนมันด้วย
อ่า
ทำธุรกิจเกี่ยวกับช็อกโกแลตมอลต์
ครับเป็นพวกช็อกโกแลตมอลต์ครับก็คือเอามอลต์ที่มันสกัดจากข้าวบาเล่อย่างเงี้ย
ครับ
มามา mix กับตัวผงโกโก้
อ่าเป็นซอง
นะเป็นเป็น three in one นะครับแล้วก็เติมน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลย
อ่า เติมน้ำร้อนดื่มได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนเด็กน้อยกินน่ะก่อนไปโรงเรียนงั้น
ใช่
อ๋อ
น่ะนี่ไม่ขายในไทยนะ
ใช่นี้
ฮะ
ในไทยไม่ได้ขายครับก็คือจะส่งออกไปพวกพวกลาวพวกเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่
นี่
เหรอ
ใช่ครับ
นี่
ขายได้วันถึงสองซองไหม
โอ้ย
เกินอยู่ครับพี่
แล้วทำไมไม่ขายในเมืองไทยล่ะ
ไทยเนี่ยยังไม่ได้มีแผนที่ที่จะทำตลาดณตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเพิ่งทำบริษัทใหม่ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่แล้วก็จะเริ่มเริ่มบุกตลาด
แล้ว แล้วอันนั้นคืองานหลัก
หน้าหลักครับ
แล้วมาเป็นนักร้องได้ไงครับ
นักร้องก็คือผมเขียนเพลงเล่นๆพี่อยู่ที่โรงงานช่วงช่วงเบรกอะไรเงี้ยช่วงกลางวันนะฮะแล้วก็เอาเอาเพลง
ตั๊กแตนไปเจอใช่ไหม
ยัง
ยังยังพี่ยังยังตอนนั้นยังไม่ถึงตั๊กแตนครับเพราะฉะนั้นผมก็ลงเอาเพลงที่ผมแต่งกีตาร์ตัวเดียวลงใน
ยังดิ
YouTube นะครับก็ยอดวิวมันเยอะไงผมก็ขึ้นพอไปดูอีกทีหนึ่งประมาณปีกว่าไปดูอีกทีนึงมันขึ้นมาสิบกว่าล้านวิวแล้วผมก็มองว่า
ในเพลงไอ้ตายนี่ป่ะ
อ่าไม่ครับก่อนหน้านี้อีกชื่อเพลงฆ่าให้ตายไอ้กะฮัก
เพลงอะไร อืมไอ้นี่ชอบ
ฆ่าให้ตาย
ไอ้หากินถึงความตายอย่างเดียวเลยเพลงผมทุกเพลง
ตายตาย
อ๋อ
ใช่
เคยฟังไอ้นี่ไหมแช่งใส่ซองเคยฟังไหมของเขา
แช่งใส่ซองเพลงอะไรแช่ง
อืม
เอาเอาท่อนแรปท่อนแรปให้มันฟัง
ใส่ซอง
ย่ามกินเขาคอยเขาข้าคอเฮ็ดยังก่อใหญ่มังใหญ่มีเดินทางไกลค่อยพ่อแต่ผีมาเข้าฝัน
โหดมาก
เพลงเพลงอะไรของคุณเนี่ย
คือ
ปกติอกหักอกหักจะเป็นยังไง
เขาคน คนอื่นอกหักเขาจะบอกว่าขอให้เธอไปดี
เธอไปดีนะจ๊ะเธอขอ
เออ
ไอ้นี่อกหักบอกกินข้าวก็ขอให้ข้าวติดคอตาย
ให้เธอได้
อืม
เออ
ถ้าไปไหนขอให้เจอผีหลอก
อ่า
เออ
ขอให้เป็นอะไรเป็นหมันด้วย
เป็นหมันด้วย
ขอให้เจ้าบ่าวหัวใจวาย
เจ้าบ่าวหัวใจวายตายเข้าหอวันแรกตายเลยแช่งอ่ะ
ไว้ใจไว้ใจงูเขาผ้าขวัญ
จริงป่ะ
ไอ้นี่เพลงเขา
จริงจริงจริงสนุกสนุกพี่เป็นเพลงสนุกสนุก
เหรอเฮ้ยอยาก
แต่ง
ใช่
ฟังอ่ะ
เองเหรอ
ใช่แต่งเองครับ
เราเป็นคนนิสัยอย่างนี้เหรอ
ไม่อะพี่ <laughs> สมมติสมมติ
อ๋อส่ง
สมมติอ่ะก็คือ
สมมติ
ออก
เริ่มจากส่งไปเล่นๆมันเอ้ยเป็นที่นิยม
ใช่ผมก็เอาลงลงให้เล่นแล้วก็สมัคร YouTube แล้วก็เอาลงไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
กี่ปีก่อนครับ
ตอนนั้นสามปีกว่าแล้วมั้งครับสามปีกว่า
สามแปลว่าคุณเป็นนักร้องมาประมาณสามปีคิดกลมๆ
ใช่ครับประมาณสามปีกว่าใช่ครับ
สวัสดีรุ่นพี่ของในวงการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพลง อ่ากี่ปีแล้วน้องตั๊กแตน
โต สิบค่ะ
สิบปี
สิบห้าปีแล้วนะ
แก่
สิบ
ครับ
มาก
ค่ะสิบสิบสิบ
ไม่แก่ขนาดนั้นพอสิบ
แหมพี่ลิงก็
สิบปีแล้ว
สิบปีค่ะ
เออ
ครับ
แล้วไปเจอกันได้ยังไง
เออ
อ่านี่ละสำคัญตรงนี้ละ
คือคอน คอนเสิร์ตเวลาไปไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันก็จะมีงานงานอีเวนท์ที่อยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไปเจอกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ผมก็ทักไปทางเฟซก่อนคือจริงๆแล้วผมชอบชอบ คุณตั๊กแตนเรื่องผลงานของคุณตั๊กแตนอยู่แล้ว
นี
นะครับ
่
เหรอชอบตั๊กแตนหรือชอบตัวเขาพูดมาความจริงบอกมา
ชอบเรื่องผลงานอยู่แล้ว คือตอนแรกตอนแรกยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบ
นี่ยังไม่คิดยังไม่คิด
คือไม่อาจเอื้อมมากกว่า
โอ้ย
นะครับเพราะว่าอ่าเพราะว่าเขาก็อยู่ในอีกระดับหนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณตั๊กแตน
ใช่
ไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วก็แบบว่าก็ลองลองทักไปดูนะครับเผื่อว่าเผื่อว่าเออเขาจะตอบมาบ้างอะไรเงี้ย
คุณรู้จักเขาไหมเมื่อสามปีมีนักร้องคนหนึ่งชื่อเพชรสหรัฐอะไรเนี่ยคุณรู้จักไหม
รู้จักค่ะคือเพลงเขาตอนนั้นช่วงที่เพลงเขาที่ว่ายอดวิวเยอะๆคือเพลงดังมากแต่เองก็ชอบในในเสียงเพลงของเขาอยู่แล้วแต่แค่ไม่มีโอกาสได้
ไม่ได้ปะกันไม่ได้เจอกัน
ได้เจอใช่ไม่ได้เจอกัน
อืม
ก็ เพลงเขาหนูร้องได้ก็เยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่แค่ไม่ไม่มีโอกาสได้เจอกันแค่นั้นเอง
เออแล้วไปเจอกันได้ไงฮะ
ไปเจอไปไปงานคอนเสิร์ตด้วยกันไปไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตแล้วคราวนี้ผมเป็นคนแบบแบบจริงๆแล้วผมนิสัยนี่คือผมจะไม่ค่อยไปไปถ่ายรูปกับใครอะไรเงี้ยน้อยมากวันนั้นเอง
ขี้อาย
ใช่ที่อายแต่ว่าคือคือแตนพอหลังจากคบกันเขาก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมผมไม่ค่อยไม่ค่อยวันแรกที่ไปเจอทำไมไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากถ่ายรูปด้วยแต่ว่าเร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 าไม่กล้า
เอาตั้งแต่เจอครั้งแรกนี่นานแค่ไหนละ
คือครั้งแรกก็ประมาณปีปีกว่าๆปีกว่าๆน่าน่าจะปีกว่าๆโอ้อ้วนอ้วนตอนนั้นก็อ้วนอยู่อ้วนอยู่
ยังไม่เป็นแฟนนะ ปีกว่าๆยังอ้วนบ้าแต่ก่อนคุณอ้วนกว่านี้ผมจำได้
อ้วนเลยใช่ไหม
อวบอวบเป็น
อวบเพราะประมาณตอนนี้ผมลดลงมาประมาณสิบสิบกว่า
อวบร่างใหญ่อวบ
สิบกว่าโล
สิบกว่าโลอ่ะจากตอนที่ไปออกกิ๊กดูครั้งแรกนี่ก็แบบไปเป็นเจ้าพ่อเป็นเจ้าของเขียงหมูเลยอ่ะไปแบบ
จิกตัวเอง
ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคนไหนพี่กิ๊กไม่รู้ว่าคนไหนเพชรสหรัตน์
ว่าผมจำได้ว่า พี่กิ๊กก่อนอ้วนๆแล้วตาข้างเดียวอ่ะผมมันจะ ผมจะฟิวไปข้างๆ
อ๋อมีผมมาบาง
ผมคือคือ
ผมฟิวอ่ะผมฟิวอ่ะ
ใช่ก็จะเป็นคนจะจำได้ในทรงนั้นแบบอ่ะมาเลยใช่ใช่
ไอ้ทรงผมฟิวไปข้างๆอ่ะ นั่นแหละเขาแหละนี่ลุคใหม่หล่อขึ้นเยอะ
ๆอ๋อ
ครับ
เออ
อ่าแล้วไงไปเจอครั้งแรกไม่ปิ๊งปังอะไรเลย
เจอครั้งแรก คือผมปิ๊งอยู่แต่ว่าผมก็ไม่กล้าไม่กล้าคุยอะไรเงี้ยไม่กล้าคุยแต่ว่าเคยทักก่อนหน้านั้นก่อนที่เจอกันนี้คือเคยทักทางเฟซแล้วผมทักไปแต่เขาก็คุยเขาก็คุยกันมาแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เธอทักว่าไงเธอกินอะไรอ่ะกินปลาทองใช่ไหมแก้มเลยป่องจัง
บ้ายังไม่รู้จัก
ไม่ใช่แล้ว
ก็ทักแล้วก็ชื่นชมเรื่องผลงานอะไรเงี้ยแหละในในในเบื้องต้นนะครับคือเขาก็โอเคเขาก็บอกว่าชื่นชมผลงานเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นก็หายไปนานเหมือนกันคือเราก็ไม่กล้าที่ทักไปนะฮะเพราะว่า
อืม อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่า สารรูปอย่างเราอะไรเงี้ยมันก็จะ
ไอ้ยะ
เฮ้ยเราก็ไม่ใช่
เออ
เฮ้ยผอมแล้ว
ใช่พี่ดูดีนะ
ไม่ไม่ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นไอ้สงฟิวผมฟิวยังไม่มั่นใจตัวเอง
ใช่
อ่า
ก็เลยยังแบบไม่กล้าอะไรเท่าไหร่แล้วก็หลังๆไปเจอกันที่งานแล้วช่วงหลังๆจากเจอกันที่งานปุ๊บก็ เริ่มเริ่มคุยกันเริ่มคุยกันแล้วก็เนาะ
หล่อไหมตั๊กแตนอย่างนี้หล่อไหม
เขาก็ดูดีขึ้นเยอะค่ะจากจากเมื่อก่อน
บอกหล่อก็หล่อไปเลยไม่กักดูดีขึ้นนะนะ
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
ดีขึ้นดีขึ้น
อ่าโอเคก็ก็เริ่มปรึกษากันเรื่องธุรกิจละเพราะว่าแตนเขารู้ว่าผมทำธุรกิจมาก่อนมาก่อนเขาคือเขาเป็นรุ่นพี่ในเรื่องของ
ครับ
ร้องเพลง
วงการนักร้องแต่เราเป็นรุ่นพี่เรื่องของธุรกิจอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
ครับ เรื่องธุรกิจ
หนูทำอะไรแตนทำอะไรถึงต้องปรึกษาเขาเรื่อง
อย่างล็อก
หนูก็เคยทำหลายอย่างเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งแต่ว่าเป็นคนที่พอทำหลายอย่างปุ๊บก็จะพลาดง่าย
ธุรกิจ เออ
อ่า
คราวนี้พอพลาดปุ๊บก็
คือหมายว่าเคยทำเจ๊งมาแล้วเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่หลายๆอย่างด้วยซึ่ง
เช่นเช่นเช่น
เช่น
อย่างเอ่อเปิดร้านนวดร้านสปาอย่างเงี้ยก็เคยทำมานะคะแล้วก็เอ่อร้านอาหารก็เคยทำนะคะ
อ่า อ่าอะไรอีก อ่า ไม่มาถามพี่ลิง
เออ
เป็นไงคะ
เจ๊งดิ
เออ
โอ้จังหวะได้จังหวะได้
เออ
เออ
แล้วก็ทำเอ่อตัวบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
โอ้โห
ฮะ
ซึ่งในแต่ละอย่างเนี่ยแตนเองก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งไม่ได้มีความรู้อะไรก็
แต่เป็นคนอยากศึกษา
ทำเพราะอยากทำ
อยากทำด้วยด้วยความที่อยากทำแล้วก็อยากดูแลครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความอยากของเรา
อืม ครับครับ
มันก็ทำให้เราเออไปเข้าไปสู่จุดนั้นแล้วเสร็จปุ๊บก็เกิดพลาดขึ้นมา
อ่า ก็เลย
คราวนี้เราอ่ะไม่ได้เก่งตรงนั้นแล้ว
มาเจอคนเก่งกว่า
ใช่ค่ะเรามาเจอคนเก่งที่เขาเก่งในด้านนี้แล้วก็เลยเออมีความรู้สึกว่าเราต้องปรึกษาเขาเราอยากได้คำแนะนำดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสก็ปรึกษา
อ่า แสดงว่าฝั่งนี้บริสุทธิ์ใจในการปรึกษา
อืม
ฝั่งนี้เอาละเข้าทาง
นี่แหละ
เข้าล็อกถือว่าเข้าล็อก
มาละมาละ
วางภูมิไว้เลยวางภูมิไว้เลยอ๋อด้านนี้เหรอจ๊ะเอองั้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันที่นี่แล้วกันนะ
เออ อืมอืม
มีไหมมีไหม
นี่พี่เพชร
มีไหม
อ๋อจะคุยเรื่องนี้แหมคุยทางโทรศัพท์ไม่สะดวกอ่ะเออนัด
พี่เหมือนพี่รู้เลยอะ
จริงป่ะ เป็นเทคนิคนั้นไหม
ก็คือก็คือนัดทานข้าวนัดทานข้าวเพราะว่า
นั่นไง นั่นไง
ก็คือมันเรื่องมันยาวอะถ้าเจรจาคุยกันเรื่องธุรกิจเรื่องปัญหาอะไรเงี้ย
เรื่องมันมัน
ไอ้เรื่องธุรกิจเข้าใจตัดไปไอ้นัดทานข้าวนี่
มันค่อนข้างยาว อ่า ก็ก็นัดทานข้าวกันครับนัดทานข้าวแล้วก็คุยคุยว่าก็ธรรมดา
กินข้าวก็ธรรมดาค่ะ ธรรมดา
อืม
ครับ
ต้องแอบแอบซ่อนๆไหมกลัวคนเข้าใจผิดอะไรไหม
ไม่ไม่ค่ะ ไม่
ไม่อะครับไม่ไม่
ตอนนั้นแอบซ่อนไหมไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เลยค่ะ
คือคือคือจะจะโชคดีนิดนึงเพราะว่าอ่าอย่างอย่างเวลาถ้าถ้าเราไม่แต่งตัว
อ่า
คุณไปสองคนคนจำไม่ได้ด้วย
ก็ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็จะจำได้นะ
จำ คือ
นั่นเด็ก
ใช่แฟนแฟนจำได้จำได้
แต่ทั่วไปคนทั่วไปก็อาจจะจำไม่ได้
คงจำไม่ได้จำไม่ได้
ถ้าไม่แต่งตัวนะถ้าไม่แต่งตัวแบบว่าอาเซ็ตผม
อ่า
ครับ
อ่ะตั๊กแตนหน้าม้ามาอะไร
อะไรอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย
แต่ยัง
เออไม่ได้ทรงชุดแบบเนี้ยไม่ได้
อ่
ใช
ทำอ่า
าใช
่แ
อ่า
่
ต่ว่า
อ่า
ของผมเนี่ยเขาจะจำทรงผมไงตอนนั้นก็ยังเป็นผมไอ้นี้อย่าง
ผม
เป๋
นี้อยู่
สฟิล
เป๋เป๋เป๋
ใช่มันมันคนจะจำตรงนั้นจำตรงนั้นได้
<laughs> พี่เรียกส่งอะไรนะ
ส่งผมฟิว
ผมฟิลผมฟิล
คือเหมือนเวลาวาดการ์ตูนอ่ะแล้วมันกำลังสะบัดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมฟิล
อืม
มันฟิล
ผมผมฟิวอ่ะ
เวลาทานเราก็ต้องเลือกไปทานอาหารปักใต้อย่างเงี้ยคนจะได้จำเราไม่ได้
ทำไมอะคะ
เพราะคนใต้ก็ไม่รู้จักเรา
อ่ะไปกินร้านอะไร
เออเออ
นัดนัดเด็ด
ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกก็เป็นเป็นร้านอาหารโดยทั่วไปใช่ไหม
ก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาค่ะ
อ่าใช่
ธรรมดา
ง่ายๆกินง่ายมาก
ธรรมดาแล้วก็นั่งนั่งนั่งคุยกันปกติว่าเพื่อน
แล้วเมื่อไหร่มันถึงเริ่มรู้สึกว่าไม่ธรรมดา
ก็เมื่อ เมื่อต้นปีเนาะเมื่อต้นปี
อืม
ปีนี้เองเหรอ
ก็ ค่ะต้นปีที่ผ่าน
ต้นปี
ไอ้ไม่
มา
ต้นปี
นานนี่ข้าวใหม่ปลามันเลยเนี่ย
ค่ะก็
ครับ
มีความรู้สึกว่า ไปกันได้ดีเพราะว่าหนึ่งแตนแตนมา มาพูดคุยกับพี่เขาเยอะๆในช่วงที่แตนเจอเจอปัญหามันกลายเป็นว่าแตน
เดี๋ยวปัญหางานหรือปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิตปัญหางานปัญหาที่แบบว่าเราไป ทำงานนู่นนี่นั่นไม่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 
อกหักอะไรมาหรือเปล่าไม่ไม่ใช่
ไม่ได้เรื่องนั้นเลย
อ่า
ก็คือปรึกษาเรื่องงานก็กลายเป็นว่าพอคุยกันเข้าขาเหมือนเหมือนเราเข้ามาหาเขาตอนที่เรามีความทุกข์เราไม่ได้เข้ามาหาเขาตอนที่เรามีความสุข
อ่า จ้ะ
เออ
เนี่ยค่ะ ก็เลย
มันก็เลยเห็นใจกันง่าย
ใช่
หรือไง
เออ
ค่ะ
ด้านนู้นรู้เลยทุกมาใช่ไหม
อืม
ปีกโผล่อย่างนี้เลยปั๊บ
<laughs>
<laughs>
สบายใจได้
อ่า
แต่จริงๆพี่เขาก็ไม่ได้แบบโอ้อวดอะไรเขาก็พยายามเล่าปัญหาของเขาตัวเขาเอง
ช่วยแก้ช่วยแก้ว่าถ้าเราเขาเป็นแบบนี้เขาจะแก้ยังไง
คือสอนด้วยการเอาตัวอย่างของเราว่าเราเคยเจอปัญ
ใช่ค่ะว่าเขาก็เคยพลาดมาก่อนตรงนั้นตรงนี้อะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
คุณจดทะเบียนกันแล้วอะไรคือความมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้แหละใช่แน่เดี๋ยวผมมี
ครับ
อืม
วิธีพิสูจน์ให้
เพราะตัวเขาเอง
นี่ อะไรนะครับ
เพราะตัวเขาเอง
จ้ะ
ถึงมั่นใจในตัวเขาคือปกติเมื่อก่อนพี่เพชรเขาไม่เป็นอย่างนี้
เอา
อ้าว
เมื่อก่อนเป็นอะไรเป็นผมฟิว
เขา
เมื่อก่อน
อ
ก็
เป็นไงมุทะลุ
ืม
ดุดัน
เขาจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเครียดกับงาน
อ่า
อืม
ขี้หงุดหงิดนิดหน่อย
อ่า
แล้วก็เจ้าชู้
จริงป่ะครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
จริงหมดเลย
จริงจริงจริง
แต่
แล้ว
จริงเยอะ
แต่เขากล้าที่จะเปลี่ยนเพื่อผู้หญิงคนคนหนึ่งก็คือหนู
อืม
คือ
เออ
อืม
หนูมีความรู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเพื่ออีกคนคนหนึ่งได้หมายความว่าเขาอะรักคนคนนั้นมากกว่าตัวเขาเอง
คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาเปลี่ยน นี่
เท่าที่เราสัมผัสได้
เมื่อกี้เขายังคุยโทรศัพท์อยู่พี่ไม่อยากจะพูด
<laughs>
ไอ้ไอ้เดี๋ยวนะไอ้นี่ก็จั่วมั่วแล้วเดี๋ยวเกิด
อันนี้สร้างสร้างสร้างความร้าวฉาน
สร้างความเขาเพิ่งหมัดหมัดก็จะ
เมื่อกี้เขาคุยโทรศัพท์สั่งเรื่องช็อกโกแลต
อ๋อคุณทำยังไงให้เขาเชื่อว่าคุณเปลี่ยนแปลงไม่ไม่มุทะลุไม่เจ้าชู้ไม่
เออ
หนูก็ประกาศลงในเฟซพี่เขาหนูบอกว่าผู้หญิงคนไหนที่แต่งตัวโป๊ะๆแล้วก็มาโชว์ในเฟซพี่เพชรหนูบล็อกนะคะ
เอ้ยอันนี้ผมไม่เคยพูดรายการไหนนะที่นี่ที่แรกเลย
ครับ
ฝืนทนรอต่อไป